สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ได้จะมาสอนนะคะ แต่จะมารีวิวประสบการณ์การเรียนปริญญาตรีมสธ.นะคะ ซึ่ง ตัวเองเนี่ยก็เรียนปริญญาตรีมสธ.มา สองหลักสูตร ก็คือสาขาวัดและประเมินผลการศึกษานะคะ ของสาขาวิชาศึกษาศาสตร์ ระดับปริญญาตรีตอนนี้คือระดับปริญญาตรีปิดแล้ว เขาก็จะมีของหลักสูตรนี้นะคะ ก็จะมีเป็นปริญญาโทขึ้นไปใช่ไหมคะ แต่อันนี้คือเป็นรู้สึกจะเป็น2รุ่นสุดท้ายของสาขาวัดและการวัดและประเมินผลการศึกษา แล้วก็ที่ปีที่ผ่านมาก็สำเร็จการศึกษาระดับนิติศาสตร์นะคะ ก็เป็นปริญญาตรีเหมือนกันค่ะ ก็จะมารีวิว ประสบการณ์ คือจริงๆโดย ถ้าใครดูคลิปก่อนๆก็จะทราบว่าทำงานเป็นครูนะคะ การเรียนวัดและประเมินผลการศึกษาก็คือก็จะเอื้อต่ออาชีพของตัวเอง เพราะว่าก็จะมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการทำข้อสอบการวัดผลอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างที่จะ พอเรียนอะไรแล้วก็จะรู้สึกว่าเอออย่างเงี้ยเราทำเราเข้าใจหลักการหรือเราเข้าใจวิธีการเราอาจจะไม่รู้ว่าเอ้ยหลักเนี้ยมันเรียกว่าอะไร โดยแบบชัดเจนแจ่มแจ้งเหมือนเท่าตอนที่เราเรียนอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอเราเอาเรื่องที่เราเรียน ซึ่งมันเป็นสาขาที่เรียนเนี่ยวัดและประเมินผลการศึกษามันก็จะเกี่ยวกับคนเป็นครูอยู่แล้วก็มันก็จะเอื้อต่อกัน แล้วมันก็จะรู้สึกว่าเอ้ยไม่เขาเรียกอะไรไม่เหลือบ่ากว่าแรงกับการที่เราจะทำความเข้าใจใช่ไหมคะแต่พอมาเรียนนิติศาสตร์คือหลังจากที่จบไปสาขาวัดและประเมินผลการศึกษาพอมาเรียนนิติศาสตร์นี่คือเปลี่ยน feel นะคะก็คือเปลี่ยนสาขาที่ กับสาขาที่คุ้นเคยแต่จะเป็นสาขาที่แบบเราอยากรู้อะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็การไม่รู้กฎหมายไม่ใช่ข้อแก้ตัวก็เลยแบบอยากรู้เรื่องนี้จังอยากรู้เรื่องภาษาจังเอ้ยไม่ใช่ภาษาอยากรู้เรื่องนิติศาสตร์จังนอกจากภาษาแล้วก็เลยสมัครเรียนนะคะเป็นปริญญาตรีใบที่2ของมสธ.ที่ตัวเองสมัคร ก็ตอนแรกเลยก็ยังไม่ได้ลงเลยทีเดียวอะค่ะแต่ว่าไปลงเป็นสัมฤทธิบัตรก่อนซึ่งเป็นสัมฤทธิบัตรระดับปริญญาตรีนะคะซึ่งวิชาของสัมฤทธิบัตรเนี่ยมันจะตรงกับหลักสูตรปริญญาตรีตัวเองเนี่ยก็จะไปดูก่อนว่าเอ้ยถ้าเป็นสาขานิติศาสตร์เนี่ย มีวิชาอะไรที่เขาจะเก็บในเทอมแรกๆบ้างก็คือไปลองเรียนดูก่อนนะคะ2วิชานะคะ2ชุดวิชาก็ตอนนั้นรู้สึกจะลงกฎหมายแพ่ง1กับ ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับกฎหมายอันนี้เป็นหลักสูตรก่อนที่จะเป็นหลักสูตรเปลี่ยนแปลง ปีล่าสุดนี้นะคะก็ แล้วเราก็ไปสอบแล้วหลังจากนั้นก็เอ้ยเรา ชอบแฮะเราก็ไม่เหลือบ่ากว่าแรงที่เราจะเรียนได้ค่ะแล้วก็ สมัคร เป็นนิสิตรอบที่2เป็นนักศึกษารอบที่2ของมสธ.นะคะก็คือสมัครเข้าสาขาวิชานิติศาสตร์เลยนะคะแล้วก็ใช้เวลาเรียน3ปีก็เรียนไปทำงานไปนะคะก็ ก็ภูมิใจเกรดอาจจะไม่ได้สวยงามมากเท่ากับคนที่เขาขยันและท่องเยอะๆ อันนี้ก็คือขยันที่สุดเท่าที่ตัวเองทำได้แล้ว ทีนี้ถามว่าที่ผ่านมาวิธีการเรียนเรียนยังไง อันนี้เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่กำลังต่อสู้และฝ่าฟันอยู่นะคะ คือจริงๆแล้วมสธ.ก็จะมีถ้าเป็นสาขาวิชานิติศาสตร์เนี่ยจะมีการเรียนเสริมเป็นระยะๆใช่ไหมคะ แต่ว่าก็แล้วแต่วิชานะบางวิชาก็มีบางวิชาก็อาจจะไม่มีค่ะ แต่ถึงเวลาเนี่ยถ้าเกิดมีคลิปที่เป็นวิดีโอประกอบการเรียนอะไรที่ลงใน YouTube เนี่ยคือแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนดูนะคะ ดูหลายๆรอบแล้วคือช่วยได้เยอะ ช่วยเรื่องความเข้าใจได้เยอะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสที่จะเข้าเรียนเสริม ซึ่งแต่ละชุดวิชาจะมีเรียนเสริมบ้างในบางชุดวิชาใช่ไหมคะ ถ้าเข้าไปเรียนเนี่ยก็จะช่วยเสริมความเข้าใจ แล้วก็ทำให้เรารู้จักเพื่อน เจอเพื่อนด้วย หรืออย่างน้อยๆถ้าเป็นการเรียนออนไลน์อย่างตัวเองเนี่ย ตอนที่เรียนจะไปเจอโควิดพอดีค่ะ แล้วก็จะมีการเลื่อนสอบ และในที่สุดก็คือ <laughs> ก็แบ่งเวลาไม่ค่อยดีด้วย เพราะตอนนั้นก็จะเริ่มทำคลิปสำหรับสอนนักเรียน เพราะว่าจะต้องของที่โรงเรียนเนี่ยจะเป็นเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องเรียนรู้ตอนนั้นเลย ก็แบ่งยอมรับว่าแบ่งเวลาไม่ดี <laughs> นะคะ ก็จะไปเน้นการทำวิดีโอที่ตัวเองใช้สอนลูกศิษย์ เพราะว่าก็กลัวเดี๋ยวเนื้อหาตกหล่นไป เดี๋ยวลูกศิษย์ได้ไม่เต็มที่ ไปทุ่มเทกับทางนั้น แล้วก็เวลาอ่านหนังสือเนี่ยน้อยลง เพราะฉะนั้นเทอมนั้นนี่คือตกระเนระนาดค่ะ ก็ลงใหม่นะคะ สำหรับคนที่สอบไปแล้วไม่ผ่านแล้วท้อถอยมาก ก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งท้อถอยไปนะคะ ทีนี้ขั้นตอนของการเรียน จริงๆเนี่ยเวลาเราสมัครไปปุ๊บ เราประมาณ 1 เดือนหลังจากที่เราสมัครแล้วเราลงทะเบียนเรียนไป เราจะได้รับเอกสารประกอบการเรียนใช่ไหมคะ ก็จะเป็นหนังสือเรียน แล้วก็จะมีแบบทดสอบก่อนเรียน แบบทดสอบหลังเรียนนะคะ ก็จริงๆตามหลักการแล้ว ถ้าจะต้องแนะนำเพื่อนๆก็คงต้องแนะนำตามหลักการว่าเราควรจะทำ pre-test ก่อน คือแบบทดสอบก่อนเรียนก่อน เพื่อดูความเข้าใจ แล้วหลังจากนั้นก็คือไปอ่านหนังสือนะคะ แบ่งเวลาให้ดีในแต่ละวัน แล้วก็อ่านหนังสือ แล้วหลังจากนั้นก็คือทำ post test แต่ด้วยหน้าที่การงานหลายๆอย่างเนี่ย ก็บอกเลยว่าอยากจะทำอย่างเพื่อนๆหลายๆท่านได้ ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยจะแบ่งเวลาวันละ บางคนเห็นบางท่านบอกนะคะว่าตอนเช้าเนี่ยแบ่งเวลา 2 ชั่วโมง ก่อนที่จะเข้างาน หรือ 1 ชั่วโมงก่อนที่จะเข้างานอ่านหนังสือทุกวันเลย แล้วก็จะทำโน้ตใช่ไหมคะ อย่างของตัวเองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเวลาตอนเช้าจะหมดไปกับการทานข้าว แล้วก็ตรวจการบ้าน หรือก็เตรียมงานเตรียมสอนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไม่ได้อ่านทุกวันค่ะ แต่ว่าพอถึงเวลาเนี่ยมีโอกาสก็คือจะหยิบมาอ่าน แล้วก็อย่างเทอมแรกตอนที่ลงนิติศาสตร์ แต่ก็ไม่ ต้องยอมรับว่าก็ไม่ได้ผ่านทุกวิชาในการสอบครั้งเดียวนะคะ บางวิชาอาจจะได้คะแนนเยอะ อาจจะได้ H แต่วิชาที่ได้ S ก็เยอะ วิชาที่ไม่ผ่านในครั้งแรกเลยก็มีนะคะ แต่ก็ต้องยอมรับความจริงว่าเราพยายามไม่เต็มที่หรือเราแบ่งเวลาอ่านไม่เต็มที่ช่วงนั้นเราแบบ ไม่แบ่งเวลาสำหรับการอ่านใน ชุดวิชาที่เรากำลังจะสอบหรือเปล่า หรือเราไปทำอย่างอื่น ซึ่งอันนั้นเนี่ยก็ ถ้าเกิดไม่ผ่านขึ้นมาก็คือเราก็ลงใหม่ได้ค่ะในเทอมต่อไปและโดยที่ไม่สั่งหนังสือแล้ว เพราะว่าเป็นการลงครั้งที่2ใช่ไหมคะหรือจะครั้งที่3ของ ท่านไหนก็แล้วแต่ก็คือเราไม่ต้องสั่งหนังสืออีก ซึ่งมันก็จะทำให้ค่าลงทะเบียนเรียนถูกกว่านะคะก็ ถ้าใครที่มีเวลาและแบ่งอ่านทุกวัน อันนั้นน่าจะดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ทำแบบทดสอบหลังเรียนแล้วก็พอตอนช่วงแล้วทำโน้ตย่อช่วงใกล้ก็คือเอากลับมาอ่านแต่ของตัวเองเนี่ยคือก็บอกเลยว่าเวลาอ่านอาจจะไม่ได้สม่ำเสมอขนาดอ่านทุกวันแต่ก็จะแบ่งอ่านเรื่อยๆอะค่ะแล้วก็ถ้ามีเวลาเช่นบางช่วงอาจจะเป็นช่วงที่เราตรวจการบ้านที่ไม่ต้องใช้สมาธิมากนักก็จะเปิดฟังไปด้วยหรือช่วงที่ทำงานบ้านก็จะเปิดคลิปฟังไปด้วยนะคะเป็นคลิป ที่ลงใน YouTube ของมสธ.อันนี้คือช่วยได้เยอะแต่คณะนิติศาสตร์เนี่ยบอกเลยว่าก็คือใช้ความจำค่อนข้างเยอะค่ะเพราะฉะนั้นก็เพื่อนๆก็อาจจะเห็นหลายๆคลิปที่อยู่ในช่องนี้ที่เป็นคลิปอ่านกฎหมายอันนั้นคือเป็นการอ่านจุดดั้งเดิมเลยคือตั้งใจว่าจะอ่านแล้วก็จะเปิดให้ตัวเองฟังบ่อยๆจะได้จำได้นะคะก็ เขาเรียกอะไรอ่ะก็เป็นจุดประสงค์ที่ดั้งเดิมเลยอ่ะคิดว่าจะทำเพื่อตัวเองแหละแต่ก็คิดว่าถ้าไหนๆเราอ่านแล้วมันจะเป็นประโยชน์กับใครถ้าใครฟังแล้วมันจะช่วยได้ก็รู้สึกดีใจนะคะยินดีถ้าทุกคนจะใช้ประโยชน์จากมันนะคะแล้วก็ จะนอกจากที่จะอ่านมาตราต่างๆลงไปในคลิปแล้วคือเราต้องทำความเข้าใจใช่ไหมคะแล้วก็จะมีมาตราที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง ที่เรากำลังเรียนเนี่ยหรือตัวบทกฎหมายที่เกี่ยวกับเรากำลังเรียนเนี่ยก็คือเปิดฟังให้บ่อยๆค่ะให้ถี่ๆเพราะว่าบอกเลยว่าจริงๆความเข้าใจตัวบทหรือความเข้าใจในเรื่องของมาตราต่างๆการจำเนื้อหาได้ว่าเอ้ยอันไหนเป็น รายละเอียดของแต่ละมาตราเขาจะไม่เหมือนกันแล้วก็ตอนเรียนนี่คือ มันต้องเขียนด้วยนะคะทั้งเขียนแล้วก็ทั้งมีข้อสอบแบบเลือกตอบแต่หลายๆคนนี่ก็บอกเลยว่า หลังจากที่ได้คุยกับเพื่อนๆนะเราจะมีกลุ่ม LINE ใช่ไหมคะในมสธ.เนี่ยเขาจะมีกลุ่ม LINE แล้วเราก็จะพอเราเข้ากลุ่ม LINE ไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอเพื่อนๆที่เรียนวิชาเดียวกับเราเรียนชุดวิชาเดียวกับเราเราก็จะมีรุ่นพี่มาแนะนำซึ่งก็บอกเลยว่ารู้สึกดีอ่ะมีความเป็นกลุ่มเป็นก้อนบางคนเนี่ยเราอาจจะไม่เคยเห็นหน้ากันหรืออาจจะเจอกันก็ได้ค่ะในห้องเรียน ตอนที่ไปเรียนเสริมเนาะแต่ว่า ก็ถึงแม้ว่าจะไม่เคยรู้จักเห็นหน้าค่าตากัน แต่ก็แบบช่วยเหลือกันดีมากๆ อันนี้ก็เป็นความประทับใจจริงๆนะคะ ก็พอถึงเวลาเนี่ยก็จะมีการแนะนำบางทีก็จะแบบ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็จะแบบเอ้ย แบบลองอย่าลืมนะลอง อันนี้จำหรือยังอ่านหนังสือหรือยังบางทีก็จะมีการถ่ายรูปลงไปในกลุ่มนะบอกว่าเนี่ยวันนี้อ่านหนังสือแล้วนะอะไรเงี้ยก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้เราอยากอ่านนะคะแล้วก็นอกจากที่ ตัวเองเนี่ยจะ อ่าน มาตราต่างๆเป็นคลิปแล้วก็เอาลงเนี่ยขึ้น YouTube ไปแล้วก็ยังจะเอาเขียนคือการเขียนมันทำให้สมอง ได้ทำงาน2รอบนะคะคือเราอ่านด้วยเราก็ รับรู้เนื้อความแล้วใช่ไหมถ้าเราหยิบปากกาขึ้นมาเขียนด้วยมัน ก็ผ่านสมองเราอีกรอบหนึ่งกับการที่มันถ่ายทอดออกมามันก็จะทำให้แบบจำแม่นขึ้นสำหรับตัวเองเนี่ยก็คือแรกๆเลยจะเอากระดาษมาค่ะแล้วก็จะแบบเฮ้ยเรื่องนี้เรา จำเป็นจะต้องรู้มาตราอะไรบ้างซึ่งจริงๆมันก็เกี่ยวกันเกือบทุกมาตราแหละก็คือก็จะลอกใส่กระดาษเอาไว้คือ มันดูเหมือนเอ้ยอันนี้ อันที่สำคัญนี่คือดาวไว้เลยไฮไลท์ไว้เลยค่ะแต่อันที่ไม่สำคัญนะถามมาเขียนไหม ก็เขียนเพราะจริงๆคือมันสำคัญหมดแต่อันนี้เป็นตัวบทหลักๆเนาะเราก็จะแบบเอาไฮไลท์ป้ายแรกๆจะเขียนลงบนกระดาษสมุดธรรมดาเลยกระดาษที่แบบสมุดโน้ตธรรมดาแล้วก็จะพับไว้อะค่ะแล้วก็พกใส่กระเป๋าเพราะว่าให้พกประมวลจะให้เล่มจิ๋วเล่มเล็กแค่ไหนก็แบบ มันก็หนักอะแต่ ที่ห้องทำงานเนี่ยจะมีประมวลกฎหมายแพ่งและอาญาเล่มเล็กๆจิ๋วๆนะคะแล้วก็แบบพกใส่กระเป๋าไว้แต่ สายตาแก่แล้วมันก็มองเห็นไม่ค่อยถนัดแล้วก็ มีความรู้สึกมีความเชื่อว่าถ้าได้เขียนแล้วมันจะจำแม่นก็เลยจะลอกเป็นตัวโตหน่อยลายมือตัวโตพอสมควรค่ะแล้วก็จะเอาอีกกระดาษที่ตัวเองเขียนเนี่ยเป็นด้วยลายมือที่ตัวอ่านง่ายๆเนี่ยพับใส่กระเป๋าถือไว้ เวลาไปที่ไหนเนี่ยบางทีเราก็หยิบมาก็พลิกๆดูเพลินๆมันก็เห็นบ่อยๆมันก็ทำให้จำได้นะคะ ตอนหลัง ก็จะไม่ใช่แค่กระดาษเพราะกระดาษธรรมดาจับบ่อยๆมันก็เปื่อยมันก็ยุ่ยก็จะเอาเป็นกระดาษการ์ด ที่เป็นเหมือนกระดาษสต๊อกอะค่ะกระดาษที่มันจะเป็นการ์ดแล้วแต่คนชอบเนาะบางคนก็จะเป็นแผ่นใหญ่ๆใช่ไหมอันนี้คือก็เห็น กระดาษการ์ดที่แบบห้องสมุดเขาจะทำเป็นแบบที่เลื่อนนะห้องสมุดสมัยก่อนนะสมัยนี้ก็เป็นออนไลน์เป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะเหมือนบัตรอะ บัตรที่หาหนังสืออะอันนั้นก็คือจะเป็นการ์ดขนาดเนี้ย ก็จะซื้อการ์ดมาแล้วก็จะเขียน แล้วก็หนังสติ๊กรัดไว้ อยู่ที่บ้านนะไม่ได้หยิบมา นั่นแหละค่ะ ก็มันก็จะทนมือมากกว่า แล้วมันด้วยความที่มันแข็งเราก็จะหยิบมาดูได้บ่อยๆนะคะ แล้วก็บางทีก็ยอมรับว่าขี้โกง ไม่ได้ทำแบบทดสอบก่อนเรียนหลังเรียน บางทีทำไม่ทันจริงๆค่ะ แต่ว่าก็จะเข้าเรียนให้ถี่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วในช่วงที่เป็นเริ่มมีการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ย เขาก็ จะมีการบันทึก คือทางมสธ.เนี่ยจะให้เรียนผ่าน Microsoft Teams ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีการบันทึกคลิปด้วย ทีนี้ไอ้การบันทึกคลิปเนี่ยมันก็จะช่วยเรา คือในที่สุดก็คือวิดีโอ ถ้าอาจารย์บันทึกไว้นะคะ แต่ถ้าอาจารย์ไม่บันทึกไว้เราก็จะไม่สามารถดูซ้ำได้ ถ้าอาจารย์บันทึกไว้เนี่ยเราจะสามารถเปิดเข้าไปแล้วก็ดูซ้ำได้ ก็ให้เพื่อนๆรีบดูนะคะ เพราะว่าจริงๆ ถ้าสมมติเราสอบตกขึ้นมาหรือผ่านการสอบไปแล้วเนี่ย คือวิดีโอเนี้ยมันก็จะดูไม่ได้อีกนะคะ ก็ให้เราเข้าไปดูเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ คลิปไม่ว่าจะเป็นคลิปที่ลงใน YouTube หรือเป็นคลิปการเรียนการสอนที่เราเรียนเสริม ก็ให้ดูบ่อยๆ แล้วก็ฝึกทำโจทย์นะคะ ก็จะมีวารสารของคณะนิติศาสตร์ที่ก็จะออกมาให้เราแบบ มีตัวบทกฎหมายอะไรให้เราฝึกทำก็อ่าน อันนี้ก็ต้องยอมรับว่า ซื้อไม่ได้ซื้อครบอะ แต่ก็พยายามซื้อแล้วก็พยายามหามาอ่าน เท่าที่จะอ่านได้ เพราะจริงๆคือเป็นเพราะว่าอ่านหนังสือไม่อ่านหนังสือที่มีอยู่เนี่ยก็คือเยอะมาก <laughs> ก็เลยตอนรู้สึกหลังๆจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้ที่ซื้อมาเนี่ยเริ่มอ่านไม่ทันแล้วอะไรเงี้ยนะคะ ก็แต่ว่าก็จะพยายาม หา มาอ่านแหละหามาอ่านเสริมหรือทำให้ตัวเองเนี่ยผ่านหูผ่านตานะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ถ้ามี เทอมไหนสอบไม่ผ่านบ้าง อันเนี้ยตกตอนช่วงที่โควิดเข้ามา แล้วโรงเรียนเปลี่ยนเป็นการเรียนการสอนออนไลน์ ซึ่งตอนนั้นก็บอกเลยว่าโฟกัสตัวเองก็จะไปอยู่ที่ลูกศิษย์หมด ก็ ทิ้งพอสมควร คือไม่ได้อ่าน ซึ่งจริงๆแล้วเป็นวินัยที่ไม่ดีเลยนะคะ แล้วก็ช่วงนั้นก็จะสอบตกเหมือนกัน <laughs> นะคะ แต่ถ้าเราพลาดไปหรือเราตกไป หรืออาจจะได้คะแนนไม่ดีสมใจ เพื่อนๆอย่าเพิ่งรู้สึกท้อถอยนะคะ ก็ ลงใหม่ได้ นะคะ แล้วก็เราจะเริ่มต้นใหม่ได้จนกว่าจะผ่านนะคะ และในที่สุดก็คือมันไม่มีอะไรเกินความพยายามของเราค่ะ เราจบแน่ถ้าเกิด ไม่ล้มเลิกไปซะก่อนนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ